สวัสดีครับพบกับผมคนจอบเตียว อยู่บน จุดชมวิววัดเขาตะเกียบ นะ ตรงนี้หลวงพ่อพุทธชัยมงคลนะครับ นี่ในวัดเขาตะเกียบ ด้านบนนู้นก็เป็น เจดีย์นะเราต้องเดินขึ้นบันไดขึ้นไป ก็บรรยากาศ บนจุดชมวิวเขาตะเกียบที่นี้ลิงเยอะห้ามจับลิงห้ามตีลิง ก็ลิง เดี๋ยวได้รับอันตรายได้ ก็จะมีลิง บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยง จุดชมวิวเขาตะเกียบ ครับก็จะมีกองค่าย แล้วก็มาทำบุญไหว้พระ แล้วก็เดี๋ยวเดินขึ้นไปบนเจดีย์ด้านบนไปชมวิวครับ ด้านบนก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุและ พระเกี้ยวแก้วครับ ก็ผมเดินขึ้นมา ก็มีลิง ลิงนอนหลับ นอนหลับ ก็เดินขึ้นไปด้านบนเนาะ ไปไหว้พระเขียวแก้ว บรรยากาศ ก็ ผมพามาแล้ววิว ของเลหัวหินครับ แล้วก็ ลิงเยอะมาก เดินระวังนะ ห้ามนำของกินมา ไม่อย่าได้ ลิงแย่งหมด ด้าน เป็นวิวเล ตอนแรกก็มีขึ้นไปบนเจดีย์ด้านบน ขึ้นขึ้นไม่ไหว มันไล่กัน เลยมาเลยตรงนี้วะ ตรงนี้ก็เอ็นวิวเหมือนกัน จริงถ้าขึ้นไปด้านบนนู้น เอ็นวิวชัดกว่า นี่ครับ เป็น วิวเลหัวหิน มองจากเขาตะเกียบ ลมแรง นะครับ มีลิงป่านทางวัด มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ แต่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาสักเท่าไหร่ ช่วงนี้เงียบๆ ถ้ามีรถเอารถขึ้นมาถึงข้างบนได้เลยเอามาจอดในวัด แต่ถ้าไม่มีรถ มีรถโดยสารสองแถวจอดด้านหลังก็จะไม่ขึ้นมาด้านบนจะไม่มีคิวจอดอยู่ด้านหลังถ้าใครอยากมารถสองแถว สองแถวสีเขียว ลิงเยอะมากเลยครับ มีลูกลิง ตรงนี้เราจะเห็นอ่าวหัวหินครับ เป็นอ่าวโป่งแล้วก็ เห็นตัวเมืองหัวหิน บรรยากาศจากวัดเขาตะเกียบ ก็จะมีโรงแรมมีตึกเยอะแยะมากมาย มีทางขึ้นวัดเขาตะเกียบ ทางนี้เป็นทางลงแล้วก็ มีห้องน้ำ สถานที่เลี้ยง ลิงด้านด้านนี้ ก็อยากไปเอาอาหารมาให้ลิงก็ให้ตรงนี้ แล้วก็มีร้านค้าด้านหลัง บรรยากาศวัดเขาตะเกียบอำเภอหัวหิน พบกันใหม่คลิปหน้ากับผมคนจอบเดียวสวัสดีครับ